สวัสดีครับ มาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแบตให้กับ Honda Scoopy i และการเปลี่ยนสายไมล์อย่างง่ายๆด้วยตัวเอง ทำเองได้ที่บ้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ มีวันหนึ่งนะครับ ผมเดินออกไปจากห้องครัวจะไปที่รถ ก็สังเกตเห็นด้านซ้ายมือ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันหนอ ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับ ก็เป็น Honda Scoopy i คู่ใจของผมเมื่อหลายปีที่แล้ว สภาพมันเป็นที่วางของไปแล้วหรือนี่ครับ ก็ใช้ขับประจำสมัยก่อนนู้นนะขับไปรถไฟฟ้าครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ นึกไปนึกมาก็ อืม เราควรจะไม่ทอดทิ้งเขาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเอาเขามาจอดไว้เฉยๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็พัง เราควรจะใช้เขาบ้างนะครับ ก็จัดแจงเอาของออก กล่องพัสดุต่างๆเนี่ย วางทับๆไปนะครับ จัดบ้านให้เป็นระเบียบเลยครับ ก็เอาออกครับ เริ่มละ เอ๊ะ จะทำยังไงกับรถคันนี้ดีนะครับ ตอนแรกว่าจะขายแต่ขายไม่ลงครับ เพราะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ ขายไปก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ราคาเนาะ คาดว่าสมัยนี้มัน มันปี ปี สองพันสิบสอง นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ ก็ เอ่อ หลังจากที่ใช้มาสักพักหนึ่งก็เอากลับไปที่บ้าน แล้วตอนนี้เพิ่งเอากลับมานะครับ ก็ยังไม่ทำอะไรเลยครับ น่าจะสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับเนี่ย หรือยังไม่เคยสตาร์ทเลยครับ ตั้งแต่เอามานะครับ นานแล้วเนี่ย ทะเบียนไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องเช็ครถดูอีกทีนะฮะ ครับ ไม่เคยล้มเลยสักครั้งเลยนะฮะ คันนี้ นี่นะครับ ก็ยังดูดีอยู่แต่ฝุ่นเยอะไปหน่อยครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ เนี่ยเดินมาก็เห็นพอดีเลย ต้อง ต้องดูแลเขาหน่อยครับ ก็ตรวจเช็คอะไรต่างๆเบื้องต้นนะฮะ แวบๆดูนะครับ ยังเคลอะอยู่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของเนาะ กับที่ไว้แบตดูน้ำมัน น้ำมันก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เติมไปครึ่งถังละ อืม นานละครับ ไม่มีโอกาสได้สตาร์ทเลยอ่ะ อืม ก็คงคิดว่าคงจะต้องซ่อมเขาอะครับ อืม เปิดไฟดูก็ไม่มีไฟเลยครับ สตาร์ทก็ไม่ติดเนี่ย ก็น่าจะไปแบตนะครับ แบตอาจจะหมด ต้องเอาแบตไปชาร์จก่อนนะฮะ พยายามสตาร์ทแล้วนี่ฮะ รถเก่าที่จอดทิ้งไว้ไม่ดูแลรักษาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เนาะ อืม เพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลเขาให้ดีเนาะนะครับ Honda เป็นรถที่ดีนะครับ ผมก็ชอบแต่ Honda นี่แหละ อืม ตั้งแต่เก่าๆรู้แล้วมันทนทานเครื่องทนดีครับ ก็ต้องทำไงได้ต้องเปิดแบตมาดูก่อนนะฮะ เช็คแบตก่อนว่าแบตหลวมหรือไม่ คงไม่หลวมนะครับ เพราะไม่เคยใช้เลย ก็ย้ำๆไปย้ำมานะฮะ ก็น่าจะหมดนะ น่าจะเสื่อมนะฮะ ผมเอามาจอดเป็นปีแล้วเนาะ หลายปีแล้ว อืม เป็นจะเป็นปีแล้วครับ ถ้าจอด ถ้ารวมจากที่บ้านเก่าด้วยก็เป็น โอ้ หลายปีครับ สองปีมั้ง อืม ยังไม่เคยสตาร์ทใช้เลยครับ ก็เบื้องต้นแบตแน่นดีฮะ แน่นดี ก็ไม่คิดว่าคงจะไม่น่าเสื่อม น่าจะหมดก่อน แบตไฟน่าจะ ไฟน่าจะหมดนะครับ ก็ไม่ติดอ่ะ ลองดูแล้วมันก็สตาร์ท สตาร์ทไม่ติดนะฮะ อืม นะครับ ก็เบื้องต้นนะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบต แต่รุ่นนี้ดีอย่างนึงเห็นไหมฮะ รุ่นนี้สามารถสตาร์ท เอ่อ ใช้เท้าสตาร์ทได้นะครับ ผมลืมไปเลย เนี่ย ผมลองสตาร์ทดู ถ้าสตาร์ทติดนะ ก็แสดงว่า โอเค ยัง ยัง ยังมีความหวังอยู่ครับ นี่ครับ ติดแล้ว สตาร์ทเท้า สตาร์ทเท้าติดนะครับ ไฟเฟยก็ยังติดดีอยู่ครับ โอเค เนี่ยผมชอบ Honda ตรงนี้แหละครับ เนี่ย ขนาดไม่ได้ใช้นานเนี่ย เท้ายังติดเลยครับ อ่า โอเค งั้นก็มียังมีความหวัง ความหวังอยู่ครับ ไฟ ไฟ ระบบไฟ ไฟ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า อะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ดีฮะ ครับ อืม ทนจริงๆ นะครับ ผมซื้อรุ่นแรกๆ ออกปุ๊บ ผมซื้อปั๊บเลย รุ่นนี้ผมชอบครับ ตอนแรกว่าจะเอามาแต่งที่เขาชอบแต่งกันนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาครับตอนนี้ โอเค ก็อาจจะต้องถอดแบตเลยครับ เนี่ยฝาครอบแบตดึงออกมานะครับ แล้วก็ต้องคงต้องเอาแบตไป ไปเช็คหรือไปชาร์จดูก่อนนะฮะ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ วิธีการถอดก็ถอดนะ ขั้วลบและขั้วบวกเนาะ ครับ นี่ครับ ใช้ ซากุไรเป็นรูปแฉกนะ แฉกถอดออกง่ายๆครับ แบตก็ สิบสอง โวลต์ของโยซ่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าปีไหนนะฮะ ก็ลอง ต้องตรวจสอบ กำลังไฟดูก่อนนะครับ แต่ว่าเราตรวจสอบว่า มันมีกี่โวลต์เนาะ แบตรถยนต์ เอ่อ รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวแอมให้ดูอีกทีนะฮะ ก็เอา มิเตอร์มาวัดก่อนนะครับ เบื้องต้นเนาะ สิบสอง โวลต์จะได้เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ ก็เอา สีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ สีดำก็คือขั้วลบ จิ้มดูแล้วเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยได้ ห้า โวลต์กว่าๆนะครับ ซึ่งหายไปเกือบหายไปครึ่งกว่าเลยอ่ะ อืม ไม่ถึง หก โวลต์เลย มันก็คงไม่มีกำลังสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแอมนะฮะ เออ โวลต์เนี่ย ไม่ถึง สิบสอง โวลต์เนี่ย ก็ลอง ใช้เครื่อง กระตุ้นแบต เครื่องชาร์จแบตครับ รุ่นนี้อ่ะผมซื้อมานะในเน็ต สองร้อยกว่าบาท นะครับ ก็เสียบปลั๊กแล้วก็เอา ขั้วบวกสีแดง เหมือนเดิมฮะ ขั้วลบสีดำนะครับ ลอง ชาร์จดูก่อนว่าชาร์จเข้าหรือเปล่าครับ อ่า มันมีกฎ รุ่นนี้มันมีกฎที่เป็น repair ด้วยให้กดซ่อมแซมแบตเตอรี่ได้ครับ ก็ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะฮะ ในการ ให้มันเครื่องมันทำการซ่อมแซมแบตเนาะ แล้วก็ชาร์จนะครับ ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยครับ เออ เพราะว่าเครื่องนี้ผมก็ใช้กับ แบตตัวอื่นก็ใช้ได้ครับ ทดสอบดูแล้วเนาะ นี่ครับ ก็ดู อะไรบริเวณบ้านผมคร่าวๆไปก่อนนะครับ ครับ ต้องใช้เวลาในการชาร์จนิดนึงฮะ นะครับ ก็หลังจากที่ชาร์จแล้วจิ้มไปก็ยังได้เท่าเดิม หนึ่ง แบตเตอรี่เสื่อมชัวร์ครับอย่างนี้นะครับ นะฮะ เพราะว่าผมเอาเครื่องเดียวกันไปชาร์จแบตรถยนต์มันชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าปกติเลย ก็แสดงว่าแบตเนี่ยไปแล้วก็ต้องมาร้านอุ่นใจแบตเตอรี่นี่ครับ ร้านนี้มีแบตเตอรี่ให้เลือกเยอะแยะเลยฮะ ตรงสุวินทวงศ์ต้นๆปั๊มเอสโซนะครับ เขามาส่งถึงบ้านเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ สั่งมาก็ประมาณสัก หกร้อยกว่าบาทนะครับ หกร้อยกว่าบาทรุ่นนี้ตรงรุ่นเลยครับ ตรงรุ่นนะครับ ก็ บอกปี ยี่สิบเอ็ด อ่า แบตใหม่เลยนะครับ โอเค ลองมาจิ้มดูว่ามันจะได้กี่โวลต์ครับ ครับ เหมือนเดิมครับ ใช้สูตรเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด สีแดงก็ไปจิ้ม บวกนะครับ สีดำก็ไปจิ้มลบนะครับ นี่ครับ นี่แบตใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ โอเค อ่า แสดงว่าแบบนี้ แบตใหม่เนาะ แบตใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ ก็ทำการจัดการ พอดีมันเป็นรุ่นเดียวกัน ขนาดเดียวกันนะครับ มันก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาในการใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ ก็ต้องเปลี่ยนแบตฮะ เปลี่ยนแบตง่ายๆด้วยตัวเองได้เลยนะครับ สำหรับ เอ่อ ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนนะฮะ ก็ดึงฝาครอบออกแล้วก็นี่นะครับ เตรียมนิดนึงนะฮะ เขาจะมีน็อตแถมมาให้ ก็เอาน็อตใส่ไปด้วยครับ ใส่ตรงขั้วมันนะครับ เพื่อเราจะยึดน็อตให้กับขั้วบวกและขั้วลบของตัวรถเอามาขันใส่นะ นะครับ นี่ฮะ บวกกับสีแดงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตรง ลบกับสีดำตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ มันตรงอยู่แล้วครับ ก็เอาไปใส่ โอเค นี่ครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเล็กใส่ไปก่อนนะฮะ เป็นการ เดี๋ยวจะเป็นตัว เป็นตัวเมียเนาะ เดี๋ยวให้น็อตตัวผู้เนี่ยขันเข้ามา มันจะพอดีเลยครับ เป็นการยึดแบบไปในตัวด้วยนะครับ โอเค ครับ อ่า เช็คตัวเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยก็เอาไปใส่ที่เดิม ล็อกเดิมนะฮะ ส่วนใหญ่ขนาด ขนาดเท่าเดิมมันก็จะใส่ได้ปกติเลยครับ ครับ เสร็จปุ๊บก็ขันน็อตปกตินะครับ ขันก็โคลบก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยใส่ก่อนเลยนะครับ ครับ ขันก็พอตึงๆมือแน่นๆนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็ใส่ขั้วบวกไปนะครับ นี่แหละครับ ก็ขันขันให้แน่นนะฮะ แต่ไม่ต้องแน่นมากขนาดนั้นก็คือแน่นแล้วก็ในระดับที่โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบไปเนาะ อืม ฝาครอบผมมีที่ขันด้วย ผมทำเองนะฮะนี่ มันชอบหลุดตรงนี้ครับ โอเคครับ ปิดฝาครับ ลอง เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่าเนาะ นี่ครับ เมื่อกี้เปิดยังไม่มีไฟเนาะ แบตลูกเก่า นี่เปิดไฟปุ๊บไฟติดแล้ว อ้าว ใจชื้นก็แสดงว่า โอเค สตาร์ทติดด้วยครับ นี่ สตาร์ทติด ไฟหน้าติด ไฟหน้าแจ่มเลยครับ สว่างเลย โอเค ก็ลองดูครับ เพราะว่าผมสตาร์ทช้าแล้วมันติดเนาะ ก็แสดงว่ารถมันมันไม่เสียนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจเช็คอีกอย่างอย่างอื่นๆด้วย เช่นน้ำมันเครื่องนี่แต่ก็ดัง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสายพานอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องไปเช็คอีกทีนะฮะ นี้เบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ก็คือพบปัญหาที่สองนะก็คือ ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นฮะครับ ลืมบอกไปภาษีมันขาดไปด้วยสามปี เดี๋ยวผมต้องเอาไปจดทะเบียนใหม่ด้วยนะเพราะฉะนั้น ระบบต่างๆต้องใช้ได้เนี่ยผมลองหมุนดูแล้วมันก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยหมุนหมุนล้อหน้าหน่อยครับ ก็ต้องไปหาวิธีการถอดแบตอันนี้ผมก็ไปดูใน YouTube มาต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ลงคลิปวิธีการถอดเนาะ มีหลายคลิปเลยครับแต่ว่าผมชอบคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ไปซื้อมาก่อนที่ Shopee เลยครับ ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบบาทอืม ซื้อมาก็ ซื้อมาเสร็จปุ๊บเขาส่งมาให้เลยหนึ่งวันเองครับอยู่ที่ปทุมนะอ่า ก็เนี่ยของ Honda ตรงรุ่นเลยครับ นะครับเราก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องถอด แผงคอก่อนนะครับก็วิธีการถอดง่ายคือซ้ายขวามันจะมีน็อตอยู่ฮะ เอียงมานิดนึงเอียงมานิดนึงก็ถอดเลยครับ นะครับไขควงถอดเนี่ยไขควงแฉกถอดออกมา นี่นะครับถอดด้านขวาก่อนนะครับก็เอาน็อตออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปถอดด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ นะครับ พอถอดสองข้างเสร็จก็ต้องเอาฝาข้างหน้าออกมานะครับฝาดำๆตรงนี้นะครับ นี่ฮะฝา Honda สีดำนี่ฮะอาจจะเอาออกยากนิดนึงวิธีการคือให้เอียงไปทางขวาก็ได้ครับเนี่ย มันจะเอาออกง่ายกว่านิดนึงฮะต้องค่อยๆนะครับอย่าใช้ความรุนแรงเดี๋ยวฝาขาด นะครับ แต่บางคนก็ถอด เอ่อไฟหน้าออกก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมผมชอบประหยัดเวลาเนาะ ครับเสร็จแล้วก็มันจะมี สาย มันจะมีเดือยขันอยู่ครับก็ต้องคลายๆออกมาครับมันเป็นสายไมล์เลยครับเนี่ยออกมาแล้วครับง่ายๆเลยครับ ขันคลายน็อตออกมานะครับมันก็เป็นสายแล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงลงจากข้างล่างนะครับเนี่ย ก็เป็นสายไมล์ปกตินะครับก็ ตัวนี้นะครับเราก็ต้องเอา สายไมล์ออกจากล้อก่อนมันจะมีกิ๊บบล็อกอยู่นะครับก็เอาไขควงแฉกก็ได้ครับดึง เอ่อแทงไปข้างหลังนะแล้วก็ดึงออกนะครับ ครับดึงออกเสร็จนี่ครับ สายมันขาดไปแล้วเนี่ยครับน่าจะขาดไปแล้ว เรียบร้อยไม่เลยไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวกลัวไปจดขนส่งไม่ผ่านก็ดึงออกมานะ คือ เดี๋ยวต้องเอาไปจดทะเบียนใหม่มันก็ต้องทำให้ถูกต้องนะดึงแล้วก็ดึงสายไมล์เก่าออกมานะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ ต้องใส่สายไมล์ใหม่เข้าไปนะครับ ครับ เอ่อไฟ ระบบไฟต่างๆมันใช้ได้แล้วก็ยังเหลือพวกนี้ผมอยากทำให้มันครบเลยนะฮะ มันร้อยมันร้อยกว่าบาทก็โอเคครับ ดีกว่า อันนี้พอทำเองได้เนาะเราก็ทำเองนะครับเนี่ยเทียบเทียบความยาวของเก่าของใหม่ เป๊ะเลยครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องเอา ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เอาลงมายังไง ย้อนกลับขึ้นไปครับเนี่ยย้อนขึ้นนิดนึงนะฮะ โอเค ย้อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ต้องพอดีมือผมมือผมมันใหญ่นิดนึงก็ใช้มันก็ลำบากนิดนึงนะในการหมุนก็ แต่ก็ไม่ยากครับ ก็ลองเล็งนิดนึงฮะลองก้มลองเล็งแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับอ่าให้มันลงล็อก จะมีเกลียวหมุนพอดีเลยครับของมันเลยใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอใส่ข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยว อ๋อผมบอกนิดนึงก็เอาถ้ากลัวไม่แน่นเนาะก็เอา เอาครีมมาก็ได้ เดี๋ยวเอาครีมมา เรียกว่าย้ำให้มันแน่นๆนิดนึงฮะเพราะว่าเดี๋ยวเวลารถวิ่งเร็วๆมันจะไม่ จะได้ไม่คายออกไปเนี่ยผมเอาครีมมาย้ำนิดนึงให้แน่นหนานิดนึงครับโอเคมันเป็นโลหะก็สบายครับเอาครีม ทนได้ครับเสร็จแล้วก็ข้างล่างก็ เอามาใส่ครับมันจะมีเดือยอยู่นี่ฮะหัวล็อกก็เอาสายสอดขึ้นไปแล้วก็ กดให้มันดังกึ๊บอะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะดังเป๊ะเล็กๆนะโอเคเนี่ยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวมันจะอยู่ นะครับอยู่แล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ ก็ลองดูความ แข็งแรงฮะดึงเข้าดึงออกก็ ไม่หลุดแล้วฮะไม่หลุดก็แสดงว่าเราใส่แน่นแล้วเรียบร้อยครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ลองหมุนดูครับหมุนดูถ้าไม่ขึ้น ก็แสดงว่าเรียบร้อยครับ มารู้นิดนึงฮะ คือ หมุนไปก็มองไม่เห็นไป ถ้าว่าจะขึ้นเนาะอ่าขึ้นมาแล้วกระดิกมาแล้วครับโอเค ก็แสดงว่านี่กระดิกกระดิกแล้วเรียบร้อยครับ ก็อันนี้ DIY ทำเองฮะ เอ่อพอดีรุ่นนี้มันทำง่ายนิดนึงฮะ ทำตาม YouTube จากพี่ๆเขานะครับต้องขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องเอารถไปจดทะเบียนใหม่ ขั้นตอนยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปลงอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสำหรับช่องผมนะครับ ก็ ตัว อี พี นี้ก็เป็นการ ทำรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือคันที่ผมไม่ได้ใช้มานานนะฮะก็คือให้กลับ มาใช้งานได้ครับ ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ ติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับใน อี พี ต่างๆนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ